COC Devotion เฝ้าเดี่ยวประจำวัน คริสตจักรแห่งพันธสัญญากรุงเทพ
สวัสดีครับพี่น้องเช้าวันนี้เราจะมาเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในพระธรรมโรม บทที่สิบห้าข้อยี่สิบสองถึงข้อที่สามสิบสามนะครับ นี่คือเหตุที่ขัดขวางข้าพเจ้าอยู่เสมอ ทำให้ข้าพเจ้าไม่ได้มาหาพวกท่าน แต่บัดนี้ไม่มีที่ใดเหลือให้ข้าพเจ้าทำงานในภูมิภาคเหล่านี้แล้ว และเนื่องจากข้าพเจ้าปรารถนาที่จะมาพบพวกท่านหลายปีแล้ว ข้าพเจ้าจึงวางแผน จะมาพบท่าน ตอนไปประเทศสเปนข้าพเจ้าหวังจะได้มาเยี่ยมเยียน ท่านขณะเดินทาง ผ่านไป และหวังจะให้ท่านช่วยเหลือข้าพเจ้าในการเดินทางไปที่นั่น หลังจากได้สังสรรค์อยู่กับพวกท่านสักระยะหนึ่งแต่ขณะนี้ข้าพเจ้ากำลัง เดินทางไปกรุงเยรูซาเล็มเพื่อช่วยเหลือประชากรของพระเจ้าที่นั่น เพราะพี่น้องในแคว้นมาซิโดเนียและแคว้นอาคายายินดีที่จะบริจาคให้ผู้ยากไร้ในหมู่ประชากรของพระเจ้าที่กรุงเยรูซาเล็ม พวกเขายินดีที่จะทำเช่นนั้น และอันที่จริงพวกเขาก็เป็นหนี้พี่น้องเหล่านั้นด้วยเพราะถ้าคนต่างชาติมีส่วนร่วมในพระพรฝ่ายจิตวิญญาณของชาวยิว พวกเขาก็เป็นหนี้พี่น้อง ชาวยิว เขาควรที่จะแบ่งปันพระพรฝ่ายวัตถุให้พี่น้องเหล่านั้น ดัง นั้นหลังจากเสร็จภารกิจนี้ และดูแลจนแน่ใจว่าพวกพี่น้องได้รับผลนี้เรียบร้อยแล้วข้าพเจ้าก็จะไปประเทศสเปนและแวะเยี่ยมเยียนพวกท่านในระหว่างทาง ข้าพเจ้ารู้ว่าเมื่อมาหาท่าน ข้าพเจ้าจะมาพร้อมด้วยพระพรอันเต็มบริบูรณ์ของพระคริสต์ พี่น้องทั้งหลาย โดยองค์พระเยซูคริสต์เจ้าของเรา และโดยความรักจากพระวิญญาณของข้าพของพระเจ้า ขอให้พวกท่านร่วมในการดิ้นรนต่อสู้ของข้าพเจ้าด้วยการอธิษฐานต่อพระเจ้าเพื่อข้าพเจ้า ขออธิษฐานให้ข้าพเจ้าได้รับการช่วยเหลือ ให้พ้นจากผู้ไม่เชื่อ ทั้งหลายในแคว้นยูเดีย และขอให้ประชากรของพระเจ้าในกรุงเยรูซาเล็มยอมรับความช่วยเหลือของข้าพเจ้า เพื่อว่า โดยพระประสงค์ของพระเจ้า ข้าพเจ้าจะได้มาหาพวกท่าน ด้วยความชื่นชมยินดี และได้ ความชื่นใจร่วมกันกับพวกท่าน ขอพระเจ้าแห่งสันติสุขสถิตกับท่านทั้งหลายเถิดอาเมน อาเมนนะครับพี่น้อง ในบริบทนี้นะครับก็จะเป็นบริบทที่อาจารย์เปาโลนะครับ หากได้ กำลังจะเสร็จสิ้น ภารกิจในเมืองโครินธ์นะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่อาจารย์เปาโลนะครับได้เขียนจดหมายฉบับนี้นะครับ สิ่งที่ได้ในเช้าวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของ การมีส่วนร่วมนะครับ ก็จะเห็นใน ในบริบทนี้ที่อาจารย์เปาโลนะครับ ได้กล่าวถึงความประทับใจ ในคริสตจักรในแคว้นมาซิโดเนียและคริสตจักรในแคว้นอาคายาถึงการมีส่วนร่วมในพันธกิจของพระเจ้านะครับ เป็นคริสตจักรที่สนับสนุนงานของอาจารย์เปาโลมาโดยตลอดนะครับ การมีส่วนร่วมนะครับในงานคริสตจักรของ พระเจ้าเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับในพี่น้อง ผู้ร่วมรับใช้นะครับ ในเช้าวันนี้สิ่งที่ผมได้นะคือการมีส่วนร่วมนะครับการมีส่วนร่วมในใน ในการรับใช้นะครับก็คือคือท่าทีนะครับ ท่าทีที่เราเห็นในในบริบทนี้ก็คือท่าทีที่ให้ด้วยความยินดีนะครับเพราะพระเจ้าไม่ได้มองสิ่งของ ที่พระองค์ มองนะครับคือพระเจ้าไม่ได้มองที่ สิ่งของหรือวัตถุนะครับแต่พระเจ้ามองท่าทีที่ภายในใจคือให้ด้วยใจที่ชื่นชมยินดีนะครับให้ด้วยใจที่ ปรารถนาจะช่วยเหลือนะครับ ในกิจการบทที่ยี่สิบข้อที่สามสิบห้า การให้ เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับใช่ไหมครับ นะครับเราก็จะเห็นว่าการมีท่าทีที่ให้ด้วยความยินดีเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดีนะครับเป็นสิ่งที่พระเจ้าปรารถนานะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่อาจารย์เปาโลเน้นในบริบทนี้นะครับในจดหมายฉบับนี้ที่อาจารย์เปาโลได้ เขียนถึง ท่าทีนะครับ ของคริสตจักรทั้งสองคริสตจักรนะครับเอเมนนะครับพี่น้องในเช้าวันนี้ให้เราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันเนาะให้เราที่จะเป็นคนที่มีท่าทีที่ให้ด้วยความยินดีนะครับสาธุการแด่พระเจ้าในพระนามพระเยซูข้าพระองค์ขออธิษฐาน ขอพระเจ้าทรงโปรดให้ข้าพระองค์นั้นที่จะมีส่วนร่วมในคริสตจักรนะครับในการที่จะมีส่วนร่วมในการให้นะครับและท่าทีที่ให้ด้วยใจที่ยินดี